ครับผม
ท่านแรกนะคะสุริพรหานรัตน์นะคะต้นหลิวก่อนเลยเรียงลำดับไปไหมคะใครพูดก่อนไหมคะ
ครับ เชิญครับนายครับเหตุผลที่นายลาออกจากนายกอบจครับ
เดี๋ยวพูดก่อนเอาไมค์ให้คุณน็อตได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูไอซ์คณิสาเมนารินนะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมางาน
ก็ต้อง เรียนว่ามัน มีปัญหาเรื่อง
ระยองเอ็กซ์โปนะคะ ก็จะ
กฎหมายนะครับที่ว่าขณะที่ผม
ภายในงานเนี่ยจะจัดกิจกรรมมากมายเลยนะคะแล้วก็เป็นมหกรรมการแข่งขันทางด้านการ
ปฏิบัติงานอยู่เนี่ย 180 วันเนี่ย
ค่ะวิชาการด้วยนะคะ
กฎหมายมันจะเขียนว่า
แล้วก็มีการจัดแข่งขันตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยถึงชั้น
ต้องปฏิบัติ ในหน้าที่ ถ้าไม่ใช่หน้าที่เนี่ย
อาชีวศึกษา ก็ยังไงเชิญทุกคนนะคะมาร่วมปลดล็อกศักยภาพกันนะคะ
ก็จะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้ง ทีนี้เราแยกไม่ออกว่าไอ้หน้าที่กับไม่หน้าที่มันตีความยังไง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ถูกไหม
ต้นหลิวสุริพรหารัตน์ Miss Unique International Thailand 2023 ค่ะ
อย่างเงี้ยผมมาอย่าง เงี้ย หน้าที่ แต่ว่าเวลา
และ Miss Unique
ผมไปงาน อื่นที่
Lake Model Thailand
บริษัทเชิญคนนั้นเชิญคนนี้เชิญเนี่ย
2023 ค่ะ ตอนนี้นะคะต้นหลิวมาอยู่กับงาน
เขาตีความว่าไม่ใช่หน้าที่
ระยองเอ็กซ์คูก้าเอ็กซ์โป
มันก็จะเป็นประเด็น เพราะฉะนั้นเนี่ยความจริง
2025 ค่ะภายในงานจะมีบูธต่างๆนะคะอย่างเช่น
เขาก็เลยบอกเป็นข้อกฎหมายว่าถ้าลาออก
บูธการแนะแนวการศึกษาต่างๆฟรีค่ะแล้วก็จะมีการแข่งขันวิชาการต่างๆ
ก่อน ห มดวาระเนี่ย ก็ถือว่า 180วันไม่มีผล
และทางด้านหน้าของเรานะคะ จะเป็นร้านค้าอีกมากมายนะคะที่จะพาทุกท่านได้ปลดล็อก skill การช็อปไปกับพวกเราค่ะ
ไม่มีผล เพราะฉะนั้น แต่ทีนี้เขาลาออกผมก็ไม่กล้าออกเพราะว่า
อย่าลืมพวกเราด้วยนะคะและก็อย่าลืมงาน
กลัวจะเสียเงินเลือกตั้งสองครั้ง
e x c o Expo
ครั้งหนึ่งใช้เงินเลือกตั้ง 80ล้าน
2025 ค่ะ
ถ้าเลือกสองครั้งหมดไป 160ล้านเนี่ย
ครับ ผม
ผมทำใจไม่ได้
อาร์มนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ
แล้วผมก็เลยต้องคิดว่าผมจะอยู่
มา งาน e c u g a
ทำงาน
Expo นะครับที่จัดขึ้นในวันที่
จนสุดท้าย
5 ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
นะเพลินสุดท้ายผมจริงๆคือวันนี้ไง
ที่โรงเรียนมัธยมตากสินระยองนะครับผม
มันก็เลยไม่มีเวลาจะลาออก
และ วิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวตากสินระยองนะครับ
ก็เลยวันนี้วันสุดท้ายที่ผมทำงานแล้วก็ลาออกวันนี้
แล้วเจอกันนะครับผม
มีผลพรุ่งนี้ ก็เท่ากับว่าลาออกก่อนครบเวลา 1 วัน
ครับผมสวัสดีครับ ผมลีจูนนะครับเยาวชนต้นแบบเก่งและดี
นะครับก็ ถือว่าเป็นแท็กติก
To be number one ระดับประเทศนะครับผม
ข องการใช้กฎหมายเลือกตั้ง
ขอเชิญชวนทุกท่านมาเข้าร่วมมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ
ถูกไหมฮะก็โอเค แล้วก็ทำตามที่
ระยองเอดูก้าเอ็กซ์โปครับผม
กฎหมายเปิดช่องแล้วก็ทำ
สามารถ
นะครับแต่ก็ไม่ได้เสียประโยชน์
ลงทะเบียนแล้วก็สมัครกันได้แล้วที่
หนึ่งคือไม่ได้เสีย
เว็บไซต์ Facebook แล้วก็ Instagram
เงินงบประมาณก็เลือกครั้งเดียว
ระยองเอดูก้า
เลือกเหมือนเดิม
เป็นเหมือน
เอ็กซ์โปครับผม
เลือกเหมือนเดิมใช่
เดิม
แล้วก็มาพบกัน
ไหมฮะ
ไปเลือกไปพร้อมกับสจก็เสียเงินเลือกตั้งคัรั้งเดียว
นะครับแล้วก็ มาสมัครกันเยอะๆนะคร บ
มาพบกันนะคะ
นะอันนี้ก็ถือว่าผม
และผม
ตัดสินใจ
พี่น็อตไม่เกี่ยวอะไรกับไอดอลเลยนะฮะ
ที่ดีที่สุด คือไม่ให้ใคร เสียเงินมากในการเลือกตั้งไม่ให้กระทบ
โอเคค่ะ ขอบคุณทั้งสี่คนมากๆเลย
อย่างอื่นนะครับผมก็
ครับผม
นะคะ
ถือว่าเป็นสิ่ง
และในโอกาสนี้ลีจุ
ที่จำเป็น
ลี
นนะคะ
ที่จะต้อง
จุน
ได้เตรียมการแสดง
ทำ
การแสดง
โชว์เล็กๆมาให้กับพวกเราด้วยในวันนี้ขอเสียง
ในการเตรียมพร้อมครั้งนี้นายกมี
ครับผม
ปรบมือให้กับลีจุนค่
จะลง ใช่ไหมครับ
คือผมเตรียมพร้อมผม
ะ
ทำงาน รับใช้พี่น้องชาวจังหวัดระยองมาโดยตลอด เพราะนั้นผมก็เตรียมพร้อมก็คือผมทำงานจนกระทั่งผมไม่รู้แยกไม่ออกว่าวันนี้จะแยกว่าหน้าที่ไม่หน้าที่ไม่รู้จะแยกยังไง อย่างท่านมาเชิญผมไปเงี้ย ผมไม่ไปได้ไหมแล้วผมจะบอกท่านว่าไงไม่ใช่หน้าที่อ่ะ ท่านก็ฟังอยู่แล้วว่าขัดใจอีก
สักครู่หนึ่งนะครับผม
ใช่ไหมเพราะนั้นผมก็ไปทุกเรื่องทุกงานทุก